สวัสดีครับสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ดูเหมือนว่าจะร้อนระอุการส่งกำลังเข้ามาของสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรนี่มีมากขึ้นแน่นอนว่าจีนก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์นะครับส่วนตัวแอดมินคิดว่ามันเป็นเหตุผลด้านการเมืองนี่มากกว่าที่จะเปิดสงครามกันจริงๆก็เพื่ออำนาจต่อรองทางการเมืองและก็อำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจนะครับการมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในปัจจุบันเนี่ยจุดมุ่งหมายหลักก็คืออำนาจต่อรองมากกว่าที่จะนำมาใช้ห้ำหั่นกันในมุมมองของมหาอำนาจนะครับเพราะว่ามหาอำนาจทุกชาติเนี่ยต่างมีของหนักเป็นไม้ตายหากถึงวันสุดท้ายมาถึงนะครับแต่มันก็ยากที่จะถึงวันนั้นอาวุธเหล่านี้ก็เลยถูกเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วก็หันมาพัฒนาอาวุธที่จำกัดวงเพื่อความได้เปรียบนี่มากขึ้นตั้งแต่ปืนพกสั้นปืนยาวปืนใหญ่ปืนคกเรือรบเครื่องบินจนถึงเรือเหาะนะครับจุดมุ่งหมายก็คือถ้าเกิดการปะทะจะไม่เสียหายเป็นวงกว้างมากนักจริงๆแล้วเนี่ยมหาอำนาจไม่จำเป็นต้องมาพัฒนาอาวุธเล็กๆเหล่านี้นะครับใครมีปัญหาก็จัดลูกใหญ่ให้เลยจบในลูกเดียวก็เคยมีคนคิดแบบนี้นะครับก็คือโซเวียตมีระเบิดร้ายแรงแล้วเนี่ยไม่พัฒนาอะไรเลยกะว่าจะใช้ระเบิดร้ายแรงอย่างเดียวแต่ความเป็นจริงเนี่ยสอนให้รู้ว่าอำนาจการทำลายล้างของอาวุธเนี่ยสู้อำนาจทางการเมืองแล้วก็อำนาจทางเศรษฐกิจนี่ไม่ได้นะครับโซเวียตต้องพ่ายแพ้ถึงขั้นล่มสลายลงไปทั้งที่มีอาวุธมากมายในคลังแสงนะครับการพัฒนาอาวุธเล็กๆเหล่านี้เนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่ออำนาจต่อรองมากกว่าแล้วถ้าเกิดการปะทะกันก็จะรู้ผลและการเจรจาทางการเมืองก็จะตามมานะครับโดยที่ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากนักมันก็เป็นแนวทางของมหาอำนาจที่จะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธร้ายแรงนะครับเพราะต่อให้เอาอาวุธร้ายแรงมาใช้แล้วชนะตัวเองก็ได้รับผลกระทบอยู่ดีนั่นแหละครับโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจซึ่งมันสำคัญมากในปัจจุบัน การทำสงครามยุคใหม่นะครับเน้นจำกัดวงไม่ให้ขยายตัวแล้วก็เน้นการควบคุมเศรษฐกิจที่มากกว่ามหาอำนาจก็เหมือนเสือนั่นแหละครับเวลาสู้กันเนี่ยก็จะออกแรงออกอาวุธสักพักถ้าสู้ไม่ได้ก็จะหมอบยอมกันไปฝ่ายชนะก็จะจากไปโดยที่ส่วนมากไม่ได้ทำให้ตายนะครับเป็นที่มาของคำว่าเสือไม่กินเนื้อเสือมหาอำนาจก็เช่นกันนั่นแหละครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับจีนซึ่งก็มีเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกันอยู่เยอะแยะมากมายจีนนี่โตขึ้นมาได้เพราะสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาก็ต้องพึ่งพาจีนมากมายเช่นกันเรื่องของเรื่องก็คือจีนนี่โตขึ้นแล้วก็พยายามขยายอิทธิพลในภูมิภาคให้มากขึ้นอีกนิดสหรัฐอเมริกาก็ต้องควบคุมได้เลยครับเพราะถ้าปล่อยเนี่ยอำนาจต่อรองทางการเมืองอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจของจีนจะเพิ่มขึ้นก็ต้องปรามปรามกันบ้างเลยครับเอาตามความจริงนะครับต่อให้จีนเนี่ยควบคุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งหมดขนาดเศรษฐกิจของจีนก็ยังห่างจากสหรัฐอเมริกากับยุโรปอีกไกลโขนะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับก็ต้องเข้ามาปรามจุดมุ่งหมายก็คืออำนาจทางเศรษฐกิจกับการเมืองระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ส่วนประเทศในภูมิภาคเป็นแค่สิ่งแวดล้อมของสนามประลองกำลังเป็นหญ้าแพรกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกากับจีนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากนักบางคนนี่ยุจังเลยครับอยากเห็นสงครามอยากรู้ว่าใครเนี่ยจะเหนือกว่าช้างชนกันหญ้าแพรกก็แหลกลานนะครับสุดท้ายแล้วช้างก็แยกจากกันทิ้งหญ้าแพรกให้แหลกลานบอบช้ำแน่นอนว่าหญ้าแพรกเนี่ยมิอาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ การเผชิญหน้ากันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนในทะเลจีนใต้ถ้าเกิดการปะทะแอดมินคิดว่าแค่เล็กน้อยหอมปากหอมคองัดข้อกันไปนะครับไม่ขยายเป็นสงครามใหญ่เพราะเอาเข้าจริงเนี่ยจีนเนี่ยเสียเปรียบมากเพราะว่าจะโดนลุมนะครับอาวุธร้ายแรงที่จีนมีทั้งหมดเนี่ยไม่พอที่จะชนะสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรได้และสหรัฐอเมริกาก็จะใช้อาวุธร้ายแรงกับจีนไม่ได้ง่ายเช่นกันนะครับเพราะว่าจะมีการสูญเสียเยอะแยะมากมาย แนวคิดของสงครามเนี่ยหลายคนยังยึดติดกับรูปแบบของสงครามแบบใช้กำลังเข้ายึดเหมือนสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยทำแบบนั้นนี่ไม่ได้เพราะว่ามันควบคุมไม่ได้นะครับอย่างประเทศจีนเนี่ยกว้างใหญ่ใครจะเข้าไปยึดแล้วครับต่อให้รัฐบาลจีนนี่แพ้ไปก็ควบคุมประเทศจีนไม่ได้เกิดความวุ่นวายยากหนักกว่าเดิมการที่จะชนะจีนได้ต้องชนะรัฐบาลจีนโดยอำนาจทางการเมืองนะครับที่แอดมินเล่าเรื่องนี้เนี่ยเพื่อให้มุมมองของสงครามไม่ว่าจะเป็นอิหร่านรัสเซียซีเรียหรือว่าแม้แต่พม่านะครับการที่จะจัดการผู้นำก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าทำไปแล้วจะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกานี่จัดการฮิโรชิมากับนางาซากิจริงๆแล้วเนี่ยไปจัดการราชวังของจักรพรรดิได้ก็จบนะครับแต่ว่ามันจะควบคุมสถานการณ์ทั้งประเทศนี่ไม่ได้ประชาชนก็รับกรรมไปนะครับแล้วก็เจรจากับจักรพรรดิให้ยอมก็เพื่อจะใช้อำนาจของจักรพรรดิในการควบคุมญี่ปุ่นอีกทีซึ่งหลังจากนั้นก็มีคนเสนอให้จัดการกับจักรพรรดินะครับแต่ก็ไม่ได้ทำซึ่งก็คิดถูกแล้วนะครับซึ่งถ้าจัดการจักรพรรดิไปจะเกิดการต่อต้านทั้งประเทศเกิดกองกำลังขึ้นมาหลายกลุ่มปราบไม่หมดใช้เวลายืดเยื้อแล้วครับสู้ให้จักรพรรดิเนี่ยควบคุมแล้วก็ควบคุมจักรพรรดิอีกทีดีกว่านะครับ อันนี้เรื่องในพม่าก็เหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าจัดการมินอ่องไลก็จบจริงๆแล้วไม่จบนะครับมันจะเกิดกลุ่มในบรรดากองทัพพม่าขึ้นมาหลายกลุ่มปกติก็มีหลายกลุ่มอยู่แล้วมันก็จะวุ่นวายกว่าเดิมนะครับนานาชาติก็พยายามกดดันเจรจาก็หวังอำนาจของมินอ่องไลในการควบคุมคนส่วนมากเนี่ยเอาไว้แล้วก็ค่อยๆเจรจาไปนะครับนั่นเป็นเหตุให้นานาชาติเนี่ยไม่คิดใช้กำลังกับพม่ามันอาจจะไม่ถูกใจเราแต่ว่าแนวทางของนานาชาติเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างของการฉีกกฎสังหารผู้นำก็มีอย่างอิรักนะครับใช้กำลังเข้ายึดแบบโบราณเสียกำลังนี่มากมายสังหารผู้นำไปด้วยนะครับผลออกมาก็คือยืดเยื้อทุกวันนี้ก็ยังควบคุมอิรักนี่ไม่ได้นะครับเกิดกลุ่มต่อต้านนี่มากมายในลิเบียก็เหมือนกันนะครับควบคุมไม่ได้จนถึงทุกวันนี้แหละครับ เหตุการณ์ในทะเลจีนใต้กับเหตุการณ์ในพม่ามีความเกี่ยวข้องกันไม่น้อยนะครับและมันก็จะเป็นไปตามวิถีของสงครามยุคใหม่ที่จะค่อยๆกดดันกันไปอาจจะมีการปะทะกันเฉียดๆแต่ก็คงไม่เกิดสงครามใหญ่นะครับเพราะว่าวิธีการเมืองวิธีอำนาจวิธีสงครามมันมีวิธีทางของตัวมันเองนะครับและมันก็มีเหตุผลเนี่ยมารองรับก็คือเหตุผลด้านการเมืองอำนาจและก็ผลประโยชน์ส่วนความเดือดร้อนของประชาชนอันนี้เป็นแค่สิ่งแวดล้อมเป็นแค่ส่วนประกอบของอำนาจแค่นั้นเองนะครับ สำหรับเหตุการณ์ในทะเลจีนใต้นะครับการงัดข้อโชว์พลังก็มีอย่างต่อเนื่องสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะเป็นสนามแรกของการปะทะกันของเครื่องบิน stealth หรือเปล่านะครับอันนี้หลายคนนึกถึง F-22 Raptor ที่สหรัฐอเมริกานี่ส่งมาซ้อมรบนะครับแต่ว่าด้วยพิสัยการบินเนี่ย Raptor ก็คงคุมเชิงอยู่ห่างๆนั่นแหละครับโอกาสที่ Raptor จะเจอกับ J-20 ก็มีแต่ก็มีน้อยส่วนคนที่จะมีโอกาสเจอกับ J-20 มากกว่าก็คือ F-35 ที่อยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับงานนี้มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทำการจำลองการซ้อมรบระหว่าง F-35 กับ J-20 นี่อย่างหนักที่ฐานทัพอากาศเนลลิสในเนวาดานะครับก็เพื่อเตรียมความพร้อมของ F-35 ถ้าต้องเจอกับ J-20 สิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำก็คือหาทางรับมือกับเรดาร์ของ J-20 ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกับ F-35 นะครับซึ่งการซ้อมรบนี้จบไปเมื่อ 6 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองโดยใช้ F-35 ด้วยกันนี่แหละครับจำลองเป็น J-20 ก็เพื่อหายุทธวิธีในการต่อสู้รวมถึงเอา F-22 Raptor มาจำลองเป็น J-20 ด้วยนะครับและผลที่ออกมาก็คือสามารถหายุทธวิธีในการเอาชนะได้ซึ่งเครื่องบินมีความสามารถใกล้กันมากนะครับตัวชี้วัดก็คือยุทธวิธีกับความพร้อมและก็ฝีมือของนักบินมากกว่าที่จะเป็นสเปคในกระดาษนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่านักบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะพร้อมกว่านะครับ งานนี้ต้องรอดูว่าของจริงเจอของก๊อปนี่จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็คงไม่ต้องรบกันจริงๆแค่บินขึ้นลาดตระเวนแล้ว F-35 เนี่ยปล่อยคลิปล็อกเป้า J-20 ได้ก็สะเทือนไปทั้งแผ่นดินแล้วนะครับแล้วทุกอย่างก็จะคุยกันง่ายขึ้นตามวิถีของสงครามยุคใหม่แล้วมันก็ไม่พ้นที่จะต้องส่งผลมาถึงพม่านั่นแหละครับรอดูแค่ว่า J-20 กับมินออนไลน์เนี่ยใครจะยอมก่อนกัน